ดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวย ชาแนล นะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตรสองนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังแนวทางต่อนะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่สามนะคะ ให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ แนวทางออกนะคะเก้าสี่ศูนย์นะคะ หกหนึ่งหกนะคะพี่น้องจ๋า มาดูเลขวิ่งรูดก่อนนะคะ วิ่งรูดเข้าหนึ่งเข้าสี่นะคะ ก็เข้ารูดนะคะพี่น้องจ๋าเข้าเด่นหนึ่งนะคะใครตามเจ็ดก็ขอโทษด้วยนะคะพี่น้องจ๋า เข้ารูดนะคะพี่น้องจ๋าเข้ารูดนี่นะคะ ถ้าเข้ารูดก็จะได้ทั้งศูนย์หกแล้วก็หนึ่งหกนะคะ ก็ยินดีกับ อ๋อไม่ใช่เนาะ เข้า นี่นะคะ ตัวนี้ไม่เข้าเนาะ ก็ยินดีกับพี่น้องสายวิ่งและสายรูดนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับสูตรสองนะคะก็ไปตามลุ้นกันต่อนะคะของวันที่ ตามลุ้นต่อนะคะของวันที่หกนะคะพี่น้องจ๋าตรงกับวันจันทร์นะคะ วันที่หก เดือนสิบสองนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ แอด Pian Pharui นะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตรสอง จ่อให้สองตัวบนล่างนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับสูตรสองนะคะ เด่น วิ่งรูดนะคะ เด่นวันนี้นะคะแอดให้เด่น เจ็ด เก้า หกนะคะพี่น้องจ๋าแอดคิดว่าน่าจะมาตัวเดิมนะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่าสูตรสองแอดก็ให้ไปเนาะเพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ แอดก็จะให้วิ่งรูดที่เจ็ด นะคะแล้วก็เก้านะคะ เจ็ดนะคะก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะคะ คู่เด่นเลยนะคะ ส่วนเก้านะคะก็จะมีเก้าศูนย์นะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าหกนะคะแอดมีชุดกันให้นะคะ กันนะคะ ศูนย์หกนะคะ สองหนึ่งนะคะ หกห้า สองหกนะคะสำหรับชุดกันนะคะพี่น้องจ๋าไปกลับบนล่างนะคะ ขึ้นอยู่กับดวงนะคะของแต่ละบุคคลนะคะพี่น้องจ๋า แอดก็ขอบคุณนะคะทุกเลิฟทุกไลค์นะคะทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ สำหรับท่านที่ได้รอบที่แล้วนะคะที่ ได้คิดว่าจะไปทำบุญเนาะแอดก็ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเน้นรูดเจ็ดกับศูนย์นะคะ เด่นเจ็ดนะคะแอดก็ชอบไปที่ เจ็ดศูนย์นะคะบางทีแอดชอบ อาจจะแตกต่างจากพี่น้องก็ได้เนาะ เจ็ดห้านะคะ เจ็ดเก้านะคะชอบมากเนาะ เก้านะคะแอดชอบเก้าศูนย์นะคะ เก้าห้า เก้าหกนะคะชุดกันนะคะแอดชอบตัวเดิมนะคะศูนย์หกนะคะ แล้วก็สองหกนะคะสำหรับชุดกันเนาะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะป้องกันการลืมนะคะพี่น้องจ๋าแคปไว้ได้เนาะถ้าชื่นชอบนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ